และก็มีอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือ Smart Panel เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่า Smart Panel คืออะไร Smart Panel คือการที่มีหน้าต่างโผล่ขึ้นมานะครับ แบบนี้ มันจะเป็นเหมือนในส่วนของเมนูทางลัดนะครับ ว่าเราสามารถเลือกแอปที่เราใช้งานบ่อยนะครับ ให้มาอยู่ตรงนี้ได้ ข้อดีคืออะไร ข้อดีคือบางครั้งเราถือมือเดียวนะครับ สมมติว่าณเดชน์อยากจะเข้า Facebook เห็นไหมครับ ก็เข้าได้ หรืออยากจะเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็กดตรงนี้ได้เลย มันก็สะดวกสบายนะครับ สามารถใช้ได้ทางด้านซ้ายและก็ด้านขวานะครับ ถ้าเราเลื่อนจากด้านบน เมนูก็จะขึ้นด้านบน ถ้าเราเลื่อนนิ้วจากด้านล่างนะครับ เมนูก็จะอยู่ด้านล่าง นี่ก็คือการทำงานของ Smart Panel นะครับ วิธีกดนะครับก็คือเลื่อนนิ้วแล้วกดค้าง ถ้าสังเกตนะครับ เห็นไหม มันจะมีขึ้นตัว S นะครับ ก็จะเป็นคำสั่งของ Smart Panel แต่ถ้าเราเลื่อนเร็วๆนะครับ มันจะเป็นคำสั่งย้อนกลับ ต้องกดค้างนะครับ มาดูในส่วนของการตั้งค่าแผงนะครับ การตั้งค่าแผงก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับ ก็คือเครื่องมือแล้วก็ทางลัด เครื่องมือก็เกี่ยวกับการตั้งค่าต่างๆ ที่เราใช้งานบ่อยนะครับ อย่างเช่นนะครับ ทำความสะอาดไม่ได้ใช้บ่อยนะเดจะถนัดในการบันทึกหน้าจอบ่อย ก็จะเป็นแบบนี้ ในส่วนของทางลัดนะครับ ก็จะเป็นแอปที่เราใช้งานบ่อย เราก็เลือกได้นะครับ อย่างสมมุติว่าชอบเล่น ROV นะครับ เราเลื่อนมาที่ตัว R เลย กดเพิ่มเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ บอกทริคอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือเวลาเราเลื่อนคำสั่งนี้ เห็นไหมครับ ถ้าเราเลื่อนตรงขอบ มันก็จะไล่ตามตัวอักษร เหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้เหมือนกัน เวลาค้นหามันก็จะรวดเร็วนะครับ กลับมาที่ Smart Panel ต่อนะครับ ดูนะครับที่เราตั้งค่าไว้เมื่อกี้ เห็นไหมครับ ก็มี ROV อย่างตรงนี้ณเดชน์ใช้งานบ่อย บันทึกภาพหน้าจอก็กดได้ หรือบันทึกวิดีโอหน้าจอตอนจะเล่นเกมก็ทำแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็กดเริ่มบันทึก มันก็ดูสะดวกสบายดีนะครับ ในส่วนของสวิตช์การสั่นนะครับ เวลาเราเลื่อนมาก็จะมีระบบสั่น ส่วนตัวเลื่อนระดับเสียงเสมือนก็คือ ตรงคำสั่งเสียงตรงนี้นะครับ ถ้าเราปิด ก็จะไม่มี ก็ถือว่าเป็นการเซฟปุ่มนะครับ เราไม่จำเป็นต้องกดนี้สำหรับ Smart Panel นะครับ เวลาเราเข้าแอปไหนก็ตาม สามารถใช้งานได้นะครับ อย่างเข้า Facebook อยู่ เห็นไหม ในกรณีที่เราเข้า YouTube นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของ Green Apple ด้วยนะครับ <laughs> กดทั้งหมดด้วยนะ โอเค เข้าเรื่องต่อ กรณีที่เราเข้ามาใน YouTube นะครับ แล้วเรากดคำสั่ง Smart Panel มันจะไม่ใช่นะครับ มันจะเป็นคำสั่งของผู้ช่วยวิดีโอ การตั้งค่าจะคล้ายๆกันนะครับ มันก็จะมีให้ปรับหลายอย่าง ปรับเสียง ปรับ ปฏิเสธสายเรียกเข้า ไม่ให้มีข้อความรบกวน หรือไม่ให้มีการแจ้งเตือนนะครับ ในส่วนนี้จะอยู่ที่ ผู้ช่วยวิดีโอนะครับ ก็จะอยู่ในหมวดของผู้ช่วยอัจฉริยะเหมือนกัน หลักการทำงานคล้ายๆกันนะครับ อันนี้ถ้าสมมติว่าเราปิด YouTube เราไม่ให้มันทำงาน มันก็จะเป็น Smart Panel นะครับ แต่ถ้าเราเปิดการใช้งานเกี่ยวกับเครื่องเล่นวิดีโอทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ผู้ช่วยวิดีโอนะครับ อันนี้ก็ลองเล่นดูหลักการก็จะคล้ายๆกันนะครับ กรณีที่เราเล่นเกมอยู่จะไม่สามารถใช้ Smart Panel ได้นะครับ ถ้าเรากดใช้ Smart Panel มันก็จะเป็นในส่วนของโหมดเกมแทนนะครับ มาดูในส่วนของ Bookmark นะครับ นั่นก็คือตัวนี้ ลักษณะการทำงานก็คือช่วยให้เราค้นหาได้ง่ายขึ้นนะครับ วิธีการทำงานนะครับ ใช้นิ้วลากขึ้น มันก็จะมีคำสั่งโผล่ขึ้นมานะครับ ใช้ได้ทางด้านซ้ายและก็ด้านขวานะครับ อย่างเช่น เข้ามาในกลุ่มที่เราต้องการนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้ หรือ มาที่รูปที่เราต้องการจะดูหรือรูปที่เราชอบนะครับ ก็แบบนี้ วิธีการเพิ่ม bookmark นะครับทำแบบนี้นะครับ อย่างเช่นเรามีรูปที่ชอบนะครับ แล้วเปิดดูบ่อย วิธีกดนะครับ ให้มาที่คำว่าแชร์ แล้วก็จะมีขึ้นนะครับ ตรงนี้รายการแอปก็คือ bookmark แล้วก็กดเข้าไป ระบบก็จะให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะเลือกเป็นรูปแบบแบบไหนนะครับ อยู่ที่เราชอบนะครับ แบ่งหมวดหมู่สมมุติใส่เป็นอะไรสักอย่างหัวใจแล้วเราก็กดเพิ่มแล้ว เท่านี้เอง พอดีอันนี้รูปซ้ำนะครับ เดี๋ยวเราลองหาอย่างอื่นดูอย่างเช่น สมมุติว่าเราชอบคลิปนี้เรากดแชร์ สังเกตนะครับ เวลาเรากดแชร์ ก็จะมีคำว่าเพิ่มในที่ bookmark กดเข้าไป เลื่อนนี่หัวใจเลยชอบกดเพิ่มแล้ว แล้วเราลองดูนะครับ กด นี่ มันก็จะมาหน้าที่เรา bookmark ไว้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้หลายอย่างนะครับ หรือว่าในส่วนของ Facebook ในส่วนของกลุ่มนะครับ ในส่วนของหน้าเว็บนะครับ ได้หมดเลย และถ้าเราต้องการแก้ไขนะครับ เราก็สามารถเข้ามา แก้ไขได้นะครับ ว่าเราต้องการให้มันอยู่หมวดหมู่ไหนนะครับ สามารถทำได้ มันก็แยกตามประเภทที่เราเลือกอย่างอันนี้เห็นไหมหน้าเว็บนี่คือ รูปภาพนะครับ แก้ไขได้ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สะดวกสบายนะครับ ยังไงก็ลองเล่นดูนะครับ